ดิฉันชื่อนางแสงจันทร์ชัยสมบัติค่ะ
ค่ะ
อายุ หกสิบหก ปีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ป่วยด้วยอาการระบบขับถ่ายทางระบบทางเดินปัสสาวะ และก็ทางระบบลำไส้ใหญ่นะคะเป็น
ลำไส้ใหญ่ครับ
อืม
มา ประมาณ สองสาม ปี จนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
นะคะ คุณหมอได้ตรวจพบสองกล้องอะนะคะ
ค่ะ
พบว่าเป็นเนื้องอกลำไส้ใหญ่นะคะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ได้ส่องกล้องแล้วก็ตัดออก
ครับ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่ปี สี่เก้า มาตัดแล้วเดี๋ยวก็ไปพบ คุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยตามนัดไม่ได้ขาดเลยนะคะ
ค่ะ
จนมาก็อาการก็ยังยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จน วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อือฮึ
ครบ วันที่คุณหมอนัดที่จะเฝ้าระวังเรื่องของเนื้องอก
ค่ะ
ลำไส้ใหญ่อีกนะคะ
ค่ะ
ก็คุณหมอนัดส่องกล้องอีกนะคะ
ครับ
ส่องกล้องอีกก็พบ เนื้องอกอีก
อืม
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม มิล
ค่ะ
เรียนย้อนไปนิดนึงนะคะ ตอนที่ผ่าตัด ไส้ลำไส้ใหญ่เนื้องอกลำไส้ใหญ่เนี่ยนะเผอิญเอาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่มี เชื้อมะเร็ง นะก็โชคดีไป
อืม ค่ะ
แต่ก็ยังปวดทรมานเพราะว่าปัสสาวะ ก็ไม่ค่อยออกนะคะต้องเบ่งแล้วก็อุจจาระนี่ประมาณสี่ชั่วโมงก็จะต้องเข้าห้องน้ำแต่ก็ออกมานิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทั้งๆที่เราทานอาหารเข้าไปนี่ ผักผลไม้อาหารห้าหมู่นี่
อืม
มันน่าจะขับถ่ายออกมากกว่านี้
อืม
ต้องเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วย
แต่มันก็ ออกออกไม่มาก
ครับ
ต้องดูแลโภชนาการอย่างดี
นะคะ
ค่ะ
อา ก็คือดูแลเรื่องอาหารแล้วก็ไม่
อืม
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะจน
ค่ะ
นะครับ
เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็พบเพื่อนที่ เคยต้องบอกว่าเคยป่วยเป็นตับอักเสบ
อ๋อ
เจอเขาแล้วเขาอาการดีขึ้นก็ถามเขาก็เลยรู้ว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เสริมอาหาร
ไบโอไลท์เสริมอาหารเนี่ยนะคะไบ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอไลท์แล้วก็เลยติดต่อ
อืม
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์เพราะเอ่อแล้วเดียนมาใช้
ค่ะ
ครั้งละ สองแคปซูลวันละสี่ครั้งก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาหารหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
อืม
นะคะก็ทานอยู่ห้าวัน
ค่ะ
อาการก็ ปวดแล้วก็เจ็บไปที่ ทวารหนักแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ระบบตรงตรงกระเพาะปัสสาวะก็ปวดมาก
ค่ะ
ครับ
ก็แต่ก็ทนทานจนครบห้าวันน่ะนะคะ
ค่ะ
ห้าวันพอวันที่หกนี่ เอ่อก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คือปัสสาวะไม่ต้องเบ่งมาก
ค่ะ
แล้วมันก็ออกมากเมื่อก่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีแต่ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีอะนะคะ
อืม
อืม
ระบบขับถ่ายดีขึ้น
ค่ะ
นอนหลับดีแล้วก็ไม่ค่อยเพลีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะระบบขับถ่ายจากที่เราทานเข้าไปปริมาณอาหารกับสิ่งที่เราขับถ่ายออกมานี่ก็
ค่ะ
สมดุลกัน
สมดุลครับ
นะคะ
ค่ะ
กระปี้กระเป๋าแล้วก็ เอ่อหลับหลับสบายค่ะหลับได้นานเมื่อก่อนนี่จะไม่หลับนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ
อืม
ความเป็นส่วนตัวนี่จะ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 
น้อยครับ
มัน มีความทุกข์มากอะค่ะ
ครับเครียด
คิดดูความเครียดความทุกข์สารพัดที่เราคิดว่าที่มีอยู่ในร่างกายเราเนี่ยคนอื่นถ้าเผื่อว่า ท่านที่เป็นอยู่นะขณะนี้ที่ดูชมรายการอยู่เนี่ยนะคะถ้าเป็นอย่างดิฉันเนี่ยนะคะก็ลองลองลองใช้
ค่ะ ลองทานดู
วิธีการอย่างที่ดิฉันทำแล้วก็อย่างทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ดูนะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นทางเลือกแต่ดิฉันใช้แล้วก็ได้ผลดี
ค่ะ
นะคะได้ผลดีแล้วทำให้สุขภาพจิตดีคุณภาพชีวิตก็ดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นภาระกับลูกหลานเพราะแข็งแรง
อืม
อืม
นะคะ